ลูกมาย่างแต่เช้าคือกันล่ะค่ะบ่แม่นเฉพาะยายรัศมีเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เอาบรรยากาศทำประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้านโอ้เป็นจังไดก็ให้ทุกคนมันๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อก็ให้ทุกคนมันๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อเนาะค่ะ บ่คือทางฟินแลนด์ทางสวีเดนทางเดนมาร์กทางพุ่นของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าของเพิ่นหนาวเนาะหิมะตกเนาะค่ะ ก็สิมีคนพา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ มื้อนี้เนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้มันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องจ๋าธรรมชาติสวยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ให้ทุกคนมันๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ มื้อนี้เนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้มันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องจ๋าไอ้น้ออยากนั่งเครื่องกลับบ้านเด้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือบรรยากาศลูกมายางแต่เช้าคือกันล่ะค่ะบ่แม่นเฉพาะยายรัศมีเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เอาบรรยากาศทำไอ้น้ออยากนั่งเครื่องกลับบ้านเด้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือบรรยากาศทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้พาธรรมชาติสวยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ให้ทุกคนมันๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อธรรมชาติสวยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้พา ทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้พาไปน้ออยากนั่งเครื่องกลับบ้านเด้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือบรรยาบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ นั่นค่ะพี่น้องจ๋านั่นคือลูกธรรมชาติสวยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะลูกมายางแต่เช้าคือกันล่ะค่ะบ่แม่นเฉพาะยายรัศมีเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เอาบรรยากาศทำมาลูกมายางแต่เช้าคือกันล่ะค่ะบ่แม่นเฉพาะยายรัศมีเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เอาบรรยากาศทำ ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมายางนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลยสาวน้องดีๆของเราเนาะค่ะเนาะตัวป่วนของเราเนาะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของเช้านี้เด้อพี่น้อง บรรยากาศของเช้าประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้านโอ้เป็นจังได๋สาวน้องดีๆของเราเนาะค่ะเนาะตัวป่วนของเราเนาะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของเช้านี้เด้อพี่น้อง บรรยากาศของเช้าประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้านโอ้เป็นจังได๋ทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้ภาพอากาศของเช้านี้เนาะพี่น้อง ยายรัศมีมาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศของเช้าวันเสาร์นี่ล่ะค่ะเนาะ ประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้านโอ้เป็นจังได๋สามเนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสพาลูกมาย่างแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่าพ่อบ้านบ่ค่อยสบายเนาะค่ะก็เลยพาลูกออกมาย่างเองค่ะตัวเองก็จะไปทำงานสักวันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ เห็นห้อยเครื่องบินจังสั่นเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ เห็นห้อยเครื่องบินจังสั่นเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ บ่คือทางฟินแลนด์ทางสวีเดนทางเดนมาร์กทางพุ่นของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าของเพิ่นหนาวเนาะหิมะตกเนาะค่ะ ก็สิมีคนพาลูกมาย่างแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องอากาศดีค่ะอากาศแจ่มใสวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สิบหก เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ มื้อนี้เนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้มันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องจ้า ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลย ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลยประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้านโอ้เป็นจังได๋วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ เห็นห้อยเครื่องบินจังสั่นเนาะค่ะพี่น้อง สองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้องอากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้องอากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพ ทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์พี่น้องชาว เฟซบุ๊ก ของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้พาสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพ ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะ ปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลย สาวน้องดีๆของเราเนาะค่ะเนาะตัวป่วนของเราเนาะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศของเช้านี้เด้อพี่น้อง บรรยากาศของเช้าเนาะอยากนั่งเครื่องกลับบ้านเด้ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือบรรยากาศคิดฮอดบ้านดีล่ะเนาะ อยากกลับบ้านเมืองไทยอยู่เด้ล่ะคันยามเห็นจังซี่เนาะค่ะ คันยามเห็นฮอยเครื่องบินจังซี่ก็คิดฮอดบ้านเด้พี่น้อง ก็สิเป็น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ มื้อนี้เนาะค่ะ โชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้มันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องจ้าอากาศของเช้านี้เนาะพี่น้อง ยายรัศมีมาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศของเช้าวันเสาร์นี่แหละค่ะเนาะ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ เห็นฮอยเครื่องบินจังสั่นเนาะค่ะพี่น้อง ลูกมายางแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะ อากาศแจ่มใส วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ธรรมชาติสวยๆมาฝากพี่ตอนน้อง ในเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ให้ทุกคนมันๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ นั่นค่ะพี่น้องจ๋านั่นคือลูก ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะ ปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลย บรรยากาศเด้อค่ะเด้อ นั่นค่ะพี่น้องจ๋านั่นคือลูกสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องพาลูกออกมาย่างแต่เช้าค่ะพี่น้อง อากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ เจ็ดองศาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพลูกมาย่างแต่เช้าคือกันเนาะค่ะบ่แม่นเฉพาะยายรัศมีเด้อพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เอาบรรยากาศธรรม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ มื้อนี้เนาะค่ะ โชคดีเฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้มันหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องจ้า ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะ ปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลย ที่เก่าที่เดิมที่พาลูกมาย่างนี่ล่ะค่ะ โชคดีน้อยค่ะ ปีนี้อากาศบ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศไม่หนาวเลยสามเนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสพาลูกมาย่างแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านบ่ค่อยสบายเนาะค่ะ ก็เลยพาลูกออกมาย่างเองค่ะ ตัวเองก็จะไปทำงานสัก ทักทายพี่น้องชาวครีเอเตอร์ พี่น้องชาวเฟซบุ๊กของเฮาเนาะค่ะเนาะยายรัศมีฮิปปี้แฟมิลี่มื้อนี้มาเปิดคลิปแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้พาเนาะค่ะ บ่คือทางฟินแลนด์ทางสวีเดนทางเดนมาร์กทางพุ่นของเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าของเพิ่นหนาวเนาะหิมะตกเนาะค่ะ ก็สิมีคนพาอากาศของเช้านี้เนาะพี่น้อง ยายรัศมีมาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศของเช้าวันเสาร์นี่แหละค่ะเนาะ วันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสค่ะ เห็นห้อยเครื่องบินจังสั่นเนาะค่ะพี่น้อง ประจำของคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะค่ะ ก็สิมีความรู้สึกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเราเห็น บรรยากาศแบบนั้นเราก็สิคิดฮอดบ้าน โอ้ เป็นจั่งใดคิดฮอดบ้านเดะล่ะเนาะ อยากกลับบ้านเมืองไทยอยู่เดะล่ะคันยามเห็น